อะไรนะคุณสมบัติไม่พอ นี่เป็นถึงศิษย์ของท่านเฟยเชียวนะคุณสมบัติไม่พอนี่ยังไงกันแน่ถ้าเฟยนั้นไม่เหมือนกันแต่ศิษย์ของเขานั้นจำเป็นต้องสร้างชื่อเสียงเอาไว้ก่อนชื่อเสียงแทบไม่เคยได้ยินกล้าดียังไงจะมาแต่ต้องรักษาคุณหนูได้ ให้คนผู้นี้กลับไปซะเถอะ เจ้า ยายแก่นี่นิสัยไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะยายหนูเพิ่งหัดเดินจะสะเพร่าเกินไปแล้ว เอ๊ะ นี่เจ้าเป็นอะไรไปนะ ข้ายังไม่ทันลงมือเลยนะเจ้าเป็นอะไรไปเนี่ยท้องข้าข้าเจ็บหรือว่าเพราะคำด่าข้ามีผลกระทบด้วย หรือว่าท่านพี่ ยาระบายยากำหนัดยารักษาทุกชนิดแบบไม่มีกลิ่นเป็นเข็มเล่มๆจะทำให้ร่างกายขยับไม่ได้สักพัก ด้วยของแบบนี้ใต้ล่าไม่ต้องหวาดกลัวอะไรแล้ว สมกับเป็นท่านพี่ร้ายกาจจริงๆ ช่างเถิดตอนนี้เรารีบเข้าไปก่อนดีกว่านะ วันเอ๋อ ลิงเอ๋อข้าอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงเจ้าเอะอะด้านนอกแล้วนะข้าพาคนที่สุดยอดมารักษาอาการเจ้าด้วยนะ หมอเก่งๆอย่างนั้นเหรอเจ้าก็น่าจะรู้อาการของข้าดีนี่หมอหลวงก็ยังไม่มีวิธีรักษาเลยนะ รบกวนคุณหนูยื่นมือออกมาที วันเอ๋อคนผู้นี้คือศิษย์ของท่านเฟยเจ้าลองให้เขาดูเถอะนะ ข้ารู้แล้วล่ะ มือนี่มัน คนที่มือเรียวๆแบบนี้ไม่แน่ใจจะใช่แม่นางน้องไก่หรือเปล่านะถ้าหากไม่ใช่แล้วจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า ฟานเซียนนะฟานเซียนเจ้านี่มันหนุ่มเจ้าชู้หรือยังไงกันแม่นางน้องไก่กับคุณหนูตระกูลหลินล้วนเป็นตระกูลใหญ่ตบแต่งภรรยานั้นยากนักนะจะเกี่ยวพันกันได้ด้วยหรือ รบกวนท่านหมอเริ่มวินิจฉัยได้แล้วค่ะ เอ๋ ตรวจชีพจรเพียงนิ้วเดียวสมกับเป็นลูกศิษย์ของท่านเฟย สัมผัสดีจริงๆแฮะถ้าหากได้แต่งงานกับวันเหนือผู้นี้เข้าบ้านสัมผัสมือนุ่มๆแบบนี้ก็คงดีไม่ใช่น้อย ท่านหมอท่านวินิจฉัยมานานแล้วนะท่านรู้ไหมว่าคุณหนูข้าป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่ คุณหนูของเจ้าชีพจรอ่อนแรงและดูเบาบางนักอาการธาตุไฟปะปนไปทั่วขายเรากับแมงมุมเกาะเยื่อใยนับว่าเป็นปัญหาอยู่บ้างเพื่อการวินิจฉัยให้ดียิ่งขึ้นหากได้เห็นหน้าคุณหนูคงจะพอตรวจได้เยอะบ้างนักไม่ได้คุณหนูของข้าอยู่ในที่ที่พักผ่อนอยู่จะให้เข้าใกล้ได้ยังไงกัน คุณหนูของเจ้ารู้สึกเหนื่อยง่ายหรือเปล่ากับไอบ่อยมากใช่ไหมใช่แล้ว และช่วงนี้น้ำหนักตัวก็ผอมลงต่อเนื่องราวกับเหือดแห้งใช่ไหม ใช่แล้ว แถมบางครั้งก็ยังร้อนรุ่มไปทั่วตัวด้วยหรือไม่ ใช่ใช่แล้วล่ะหมอหลวงบอกพวกเจ้าสินะว่านางเป็นวัณโรคใช่ใช่เป็นไปได้ไหมที่การวินิจฉัยของหมอหลวงจะผิดพลาด หมอน่ะพูดถูกคุณหนูป่วยเป็นวัณโรคจริงๆท่านหมอเก่าการถูกมากแสดงว่าต้องมีหนทางรักษาแน่ๆใช่แล้วท่านหมอท่านสุดยอดขนาดนี้ต้องมีวิธีอย่างนั้นสินะ มีไอเป็นเลือดด้วยใช่ไหม มีนะ จัดยาตามนี้มาที ชุดดอกป้ายเหอหมอหลวงก็เคยเขียนไว้แต่ดูเหมือนจะแตกต่างกันเล็กน้อยข้าขอถามท่านหมอหน่อยยานี่มีทั้งรสขมเย็นคล้ายกับชำระธาตุไฟแต่ดูน่าจะมีฤทธิ์แรงน่าดูมันจะใช้ได้จริงๆนะหรือคุณหนูเจ้าไอเป็นเลือดอาการก็ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะงั้นจึงจำเป็นต้องสัมผัสรักษาไปพร้อมกับยาคุณหนูเป็นวัณโรคมากว่าครึ่งสัมผัสรักษาแทบไม่ค่อยได้ผลคุณหนูเย่เก่งว่าท่านจะพาหมอปลอมมาแล้วล่ะ นี่แล้วเจ้ารู้วิธีรักษาหรือยังไงกัน ในยุคนี้การรับรู้เรื่องการรักษานับว่าอาจจะเป็นการทำร้ายคนก็จริง แม้จะป่วยหนักแต่การที่ไม่ให้นางกินอะไรดีๆเลยร่างกายนางจะฟื้นฟูได้ยังไงกันซึ่งบอกได้เลยว่าการที่ทำแบบนี้ก็เท่ากับการทำร้ายนางนั่นแหละปกติแล้ววัณโรคควรงดเนื้อสัตว์อะไรเช่นนี้ก็จริงแต่ว่าโรคภัยน่ะจำเป็นต้องให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงก่อนถึงจะช่วยฟื้นฟูได้ซึ่งจำเป็นต้องใช้โปรตีนจากไข่และเนื้อสัตว์นั่นแหละไข่อะไรนะโปรตีนอะไรเนี่ย เช่นนมแพะปลาเนื้อสัตว์แดงกุ้งที่เกิดโปรตีนคุณภาพสูงถ้าหากพยายามทำให้มันคุ้นชินแล้วก็มันก็จะกลายเป็นยาชิ้นดีปรุงให้สุกโดยประมาณไม่ก็รีดน้ำมันออกจากนั้นไม่ก็ผสมกับผงเกษตรนำไปต้มและเขย่าให้เข้ากันก็กินได้ซึ่งร่างกายจะได้ซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่ออาการป่วยได้เป็นอย่างดี เข้าใจหรือเปล่า ค่ะเข้าใจแล้วจะมาเข้าใจอะไรเล่า ถ้าหากกินผิดๆเกรงว่าคุณหนูอาการจะแย่กว่าเดิมได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกไม่อย่างนั้นเจ้าลองเอานี่ไปผสมน้ำกินดูไหมล่ะ สิ่งนี้กินได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้อข้าน่ะคิดนะว่าคุณหนูเจ้ากินยานี่แล้วก็อาการจะดีขึ้นมากแน่ๆแต่ก็ต้องให้พวกเจ้าเชื่อใจข้าก่อน ยายสาวใช้นี่เลยเธอเกินไปแล้วไม่ยอมออดยอมงอเลยเว้ยคุณหนูเจ้าป่วยนะต้องรักษาแบบนี้ไม่งั้นจะหายได้ยังไงกัน วันนี้พอแค่นี้แหละ ขอเชิญท่านออกไปด้วย เอาล่ะถือว่าตอนนี้ทำได้แค่นี้แล้วนะ พวกเราเองก็ทำดีที่สุดแล้วเพื่อที่จะให้คุณหนูหลินได้หายในเมื่อพวกเจ้าไม่เห็นค่าใหญ่ดีพวกเราจะไปก็ได้ ช้าก่อน ท่านหมอบอกว่าข้าสามารถกินอะไรได้อย่างนั้นใช่หรือเปล่า วันเหนอนี่เจ้าเชื่อคำพูดพวกนี้ด้วยหรือ แล้วน่องไก่ล่ะ น่องไก่ข้าสามารถกินได้หรือเปล่า ท่านหมอก่อนหน้านั้นที่พูดมาค่อนข้างมีเหตุผลพอพิจารณาดูแล้วสิ่งที่ท่านหมอพูดมาก็ดูเขาคงจริง แต่นี่มันดูไม่เหมาะสมเลยนะโอ้ยท้องข้าท้องข้ามัน ยายหนูฝากดูคุณหนูด้วยอย่าให้ทำอะไรบุ่มบามนักล่ะ กฎเกณฑ์อะไรนักหนาเล่า การรักษาร่างกายน่าถือเป็นเรื่องสำคัญต่างหากเอ๋ ที่แท้ก็เป็นเจ้า ทำไมไม่ใช่เขานะ เห็นชัดๆว่านั่นเป็นเสียงของเขาแต่รูปลักษณ์กลับไม่ใช่เลย เจ้าหมอนี่หมอที่ไหนทำตัวหยาบคายแบบนี้นะ เจ้าคนคนนี้นี่อย่ามาเปิดม่านของวันเดอร์แบบนี้นะ ในเมื่อข้าเห็นเจ้าหมดแล้วการวินิจฉัยของข้าก็ถือว่าถูกต้องแล้วนี่นา เอ๊ะ คุณหนูหลิน ท่านต้องกินยาตามที่ข้าบอกและกินตามวิธีที่เขียนไปนะ รู้หรือเปล่า น่ะ น้ำเสียงนี่เป็นข่าวไม่ผิดแน่ๆ รบกวนท่านด้วย แต่ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆแบบนี้กันนะ แค่นี้นะเหรอ หรือว่า นึกว่าเจ้าจะพบอะไรใหม่ๆเสียอีก ทำตัวให้ดูเหมาะสมหน่อยสิ ในเมื่อไม่อาจช่วยอะไรคุณหนูหลินได้แล้ว พวกเราก็ไม่ขอรบกวนให้มากความ ท่านหมอคำถามของข้าท่านยังไม่ได้ตอบเลยนะ นั่นสินะ ถ้าหิวแล้วก็อันที่จริงแล้วก็สามารถกินน่องไก่ได้นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดช่วงที่อาเจียนไม่อยากอาหารนี่จะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า ไม่ต้องกดดันหรอก ถ้าจะอ้วกก็อ้วกให้เคยชินซะเถอะ เป็นข่าวจริงๆด้วย ช่วงกลางวันพยายามเปิดให้อากาศถ่ายเทด้วย แต่กลางคืนต้องปิดนะ จำไว้ด้วยนะ ปิดหน้าต่างให้แน่นไว้ อือแบบนี้จะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าฟังเข้าใจนะ แต่ก็มีบางส่วนที่ดูไม่ค่อยเข้าใจ อีกอย่างยังรู้สึกผิดปกติด้วยแฮะ ไปไปพวกเจ้าสองคนออกไปได้แล้ว ปิดประตูด้วย อย่าลืมปิดประตูปิดหน้าต่างนะ จริงๆเลยผู้ชายอะไรเนี่ย ช่างเป็นผู้ชายที่แปลกจริงๆ